ที่บอกไปนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเองค่ะก็ได้มีกิจกรรมการรวมกลุ่มของเยาวชนนะคะเล่นสเก็ตบอร์ดในพื้นที่ของสนามโรงพิธีช้างเผือกกันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะคือการรวมกลุ่มการออกกำลังกายสเก็ตบอร์ดค่ะได้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายค่ะโดยทางชมรมกีฬาสเก็ตบอร์ดจังหวัดยะลานะคะร่วมกับกลุ่มลูกเหรียงค่ะจัดโครงการ Safe in the Kitchen ค่ะขึ้นที่ลานจอดรถภายในสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลาพร้อมกับเชิญชวนเยาวชนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อนสเก็ตนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะซึ่งก็จะมีพี่ๆนะคะคอยดูแลฝึกซ้อมร่วมเล่นกับน้องๆเยาวชนค่ะถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดให้เป็นงานอดิเรกและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะมาดูในส่วนของทางด้านของนายอัสสันจารงนะคะประธานชมรมสเก็ตบอร์ดจังหวัดยะลาค่ะก็ได้เผยว่าจุดมุ่งหมายของทางชมรมค่ะคืออยากให้น้องๆนะคะเยาวชนค่ะที่มีความสนใจทางด้านของกีฬาสเก็ตบอร์ดนี้นะคะออกกำลังกายค่ะซึ่งเยาวชนบางคนนะคะก็มีแววทางด้านนี้ค่ะก็จะมีการต่อยอดในการพัฒนาศักยภาพต่อไปค่ะซึ่งทางกลุ่มนะคะก็ได้นำน้องๆเยาวชน2คนนะคะไปลงสนามค่ะและก็เคยได้รับรางวัลมาด้วยปัจจุบันน้องๆค่ะก็ให้ความสนใจในเรื่องของการเล่นสเก็ตบอร์ดเพิ่มมากขึ้นนะคะเริ่มต้นค่ะมีสมาชิกในทีมเพียงแค่ 4-5 คนหลังจากนั้นค่ะก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้จังหวัดยะลามีสมาชิกรวมแล้วประมาณ 60 คนค่ะสำหรับเยาวชนที่สนใจอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะคะก็สามารถที่จะมาเล่นที่นี่ได้ค่ะโดยมีพี่ๆมาสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะคะโดยกิจกรรมค่ะจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนะคะทุกๆวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ที่สนามโรงพิธีช้างเผือก เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนไปถึงวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2565 ซึ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะมีเกียรติบัตรออนไลน์และรวมไปถึงเหรียญรางวัลให้กับผู้ที่สามารถเก็บชั่วโมงในการฝึกซ้อมเป็นไปตามเงื่อนไขเวลาที่ทางโครงการกำหนดอีกด้วยค่ะ